ยอดรักสลักใจก็เป็นนักร้องลูกทุ่งชื่อดังอีกท่านหนึ่งนะครับ ที่เข้ามาแสดงภาพยนตร์ แล้วก็แสดงในบทที่เป็นตัวเอกหรือว่าเป็นพระเอกของเรื่องเลยนะครับแต่ว่าน่าเสียดายนะครับหนังเรื่องแรกคือเรื่อง เรือเพลงที่คุณยอดรักสลักใจแสดงไว้นั้นปัจจุบันยังหาดูไม่ได้นะครับยอดรักสลักใจนั้นเสียชีวิตเมื่อวันที่เก้าสิงหาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ในเรื่องของวงการเพลงเขาก็มีการจัดรำลึกกันทุกปีนะครับ ส่วนพวกเรานั้นบางครั้งเราได้ฟิล์มหนังมาใหม่ที่เกี่ยวกับคุณยอดรักสลักใจ อย่างเรื่องนี้แหละครับเราก็นำไปฉายที่หอภาพยนตร์นะครับ เรื่องนี้ก็ฉายมาแล้วนะครับเพื่อที่จะรำลึกถึงคุณ ยอดรักสลักใจและต่อมานะครับพวกเรากลุ่มวัยหวานวันวานกรุงเทพก็ร่วมมือกับพิพิธภัณฑ์มิตรชัยบัญชาที่จังหวัดพิษณุโลก จัดฉายภาพยนตร์เพื่อรำลึกถึงศิลปินดาราที่เสียชีวิตในแต่ละเดือนนะครับ ก็มาถึงเดือนสิงหาคมนะครับก็จะเป็นการรำลึกถึงคุณยอดรักสลักใจ ซึ่งเป็นการรำลึกไปพร้อมๆกับศิลปินท่านอื่นอีกสิบห้าท่านนะครับก็มีการจัดนิทรรศการแสดงใบปิด แสดงแผ่นเสียงเพลงนะครับหนังสือเพลงแล้วก็ฉายหนังรำลึกนะครับซึ่งอยู่ที่ประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฉากที่คุณยอดรักสลักใจนั้นร้องเพลงนะครับ และนี่ก็คือตัวอย่างบางตอนของหนังที่เราฉายเพื่อรำลึกถึง ศิลปินท่านนี้ครับ คุณยอดรักสลักใจ